โอ้โหฟังเสียงท่อทั้งสองคันนะครับ นิ่งๆเครื่องนิ่งๆเลย เงียบๆเลยนะครับ
เสียงเงียบมันมีนุ่นเข้าไปอยู่ข้างใน
โอ้ เครื่องเงียบมาก ดูคันนี้บ้าง อืมเสียงท่อไม่เท่าไหร่นะครับแต่เรามาฟังกันเสียงเครื่องกันโอ้โห เงียบ ดีเหลือเกิน สวัสดีครับที่นี่บ้านนอกไบเกอร์เสียงที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ วันนี้มีรถ เจนเก่าเป็นคลาสเล็กนะครับคลาสร้อยห้าสิบ สี่จังหวะหนึ่งสูบนะครับมาให้ดูกันเปรียบเทียบเหมือนเดิม เพราะว่าเพิ่งได้เข้ามาทั้งคู่นะครับของเป็นรถทางด้านของพี่ออด บอกเลยว่า สภาพ เอตัวนี้เป็น ซี บี อาร์ โฉมเป็นหัวฉีดอ่าซี
ฉีดครับใช่ใช่
บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ โอ้โห สภาพบอกเลยนะครับ โคตรใหม่นะครับดูครับ
รถสองคันนี้เป็นรถข้าราชการทั้งคู่เลยครับอันนี้เป็นรถเจ้าหน้าที่สรรพากรครับ
อันนี้ อ่า
แล้วก็คันนั้นรถเป็นข้าราชการครู
คันนี้ใหม่ หมื่นแปดนะครับ แต่ สภาพรถนี่โอ้โหรักษาดีเยี่ยม ดูพวกเหล็กพวกแผงคอพวกชุดสีนะครับ แต่มาดูคันนี้เด็ดกว่านะครับคันนี้ก็ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ กิฟเหมือนกันแต่มัน มาเอ๊ะตรงนี้นี่แหละครับ คันนี้ไม่สามพันสอง โอ้โห รถเกือบสิบปีนะครับเหมือนซื้อมาจอด วันนี้ผมก็ใช้กล้องที่ ค่อนข้างที่จะ โฟร์ เค เลยนะครับนี่ผมใช้เป็น Samsung เอส ยี่สิบสาม นะครับแม่ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันเลย เอาละเราพูดถึง สมรรถนะกันก่อนนะครับนะเดี๋ยวถามพี่ออดหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า สองรุ่นนี้ คันไหนแรงกว่ากันครับ
ถ้าคนขี่ตัวเท่ากันเนาะฝีมือขับพอๆกัน
อ่า
ผมว่าถ้าระยะไม่ไกลมากนะไม่เกินโลผมว่า อาร์ สิบห้า น่าจะน่าจะเข้ากว่า
อืม แต่อันนี้
อันเนี้ย
ตีนไป
อันนี้อันนี้กลางกับปลายครับ มันต้องมันมันเป็นรถเหมือนคล้ายๆกับว่า
อื ม
มันเป็นรถชักสั้นนะครับ ลูกใหญ่วันนี้มันจะได้รอบรอบ
อืม
หลายปลายดีครับ แต่อันเนี้ยคือปล่อยคลัตช์เนี่ยรถฟรีกวักเลย
โอ้ฟีควักเลยนะครับอ่า
อ่ามันมันเป็นรถชักยาวครับอ่า
อ่า
ลูกเล็กชักยาว
ไอแล้วแรงม้าล่ะครับสองรุ่นนี้
ในในสเปคที่ในโปรชัวร์ของเขาเนาะที่เขาแจ้งมาเนี่ยพอๆกันครับ
ครับ
ประมาณสิบเจ็ดตัวสิบแปดตัวอยู่ประมาณขนาด
อืม อืมไม่ไม่ไม่เกินกันมาก
ไม่เกินกันครับ
อ๋อ
แต่ทรงอ่ะแล้วแต่คนชอบ
อันนี้มันจะออก
อ่า อันนี้ออกสปอร์ตกว่า
สปอร์ตสายหมอบเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะ
อ่าอันนี้มันจะออกแบบ touring อ่าตอนนี้นั่งสบายกว่าครับ
อ่า sport touring
อ่า
แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ
ใช่ครับแต่จริง
รถ
อาร์ สิบห้า ขับจริงๆมันก็ไม่ได้หมอบมากหรอกครับเวลา
อาสิบห้านี่มันก็เฉียวดีเนาะอันนี้มันก็รูปทรงแบบณตอนนั้นนะครับ
ครับ
ส่วนตอนนี้ก็ ร้อยห้าสิบนี่ก็ทะลุราคาทะลุแสนไปแล้วอ่านะครับ
ทะลุแสนหมดแล้วครับทุกรุ่นเลยครับ
อันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นมือสองที่สภาพดีมากและ
น่าใช้ครับผมบอกเลย
และราคาตอนนี้พี่ออดเท่าไหร่ครับ
บอกเลย
ใช่ อ่า
อันเนี้ยขายอยู่สองหมื่นสี่
อ่า
เอกสารครบโอนภาษีไม่ขาดกุญแจสองดอก
ครับ ครับ
ครับรถพร้อมใช้งานนะครับอ่า
สองหมื่นสี่อ่ะ ตัวนู้นล่ะ
คันนู้น
ตัวไม้
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าครับ
อ่าสองหมื่นเก้าเอกสารครบโอนเหมือนกันครับภาษีไม่ขาดแล้วก็กุญแจสองดอกใช่ครับ
อ่า พร้อมใช้งานอืมโอ้อันนี้มันไม่สามพันเองนะครับ
ครับครับสามพันครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะคิดว่ารถกอไม้ไหมมาดูยางเลยครับยางปีสิบห้าเลยครับ
สภาพ อ๋อ นี่ยางยางติดรถครับ
อ่า อ่ายางติดรถเลยปีสิบห้าเลยครับทั้งคู่เลยยางยังเหนียวนะครับเห็นดอกอย่างนี้เหนียวครับผมวิ่งมาแล้วครับวิ่งวิ่งลองขับไกลดูแล้ว
อืม นี่ครับ อืมอืม ยางก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่ายังถึงจะแตกรายงานแต่ว่ายังนุ่มอยู่
นุ่มครับเนี่ยยางเนี่ยยังเกาะถนนนะครับวิ่งพอร้อนๆอ่ะมันจะนุ่มเลย
อ๋อ เวลาเช็คยางนะครับผมเคยทำให้ดูแล้วนะครับ
ครับ
เป็นคลิปที่แล้วก็ลองหยิกดูครับเอาหยิกลงอ่า
ถ้ามาดูตัวจริงเนี่ยใหม่มากเลยครับดูหัวน็อตครับเครื่องดูดูดูที่เสื้อสูบคุณจะลองซูมไปที่เสื้อสูบขาวจั๊วเลยเสื้อสูบยังเหล็กยังใหม่ๆอยู่เลย
โอ้
อ่าคือผ่านชั่วโมงใช้น้อยแน่นอนครับรถไม่มีกอไม้แน่นอนครับ
โอ้ นี่ นี่ครับ นี่ตัวสูบสะอาดสะอาด
อ่า ครับสะอาดเลย
อือหือ
ครับ
น็อต ดู นี่
สมัยนั้น
ไม่มีรอยเลยนะครับ
เงินสด
คือ ใช้น้อยมาก
เงินสดเกือบเก้าหมื่น
อืมออกตอนนั้นนะ
อ่าไอตัวเนี้ยเงินสดอยู่แปดหมื่นกว่าบาทครับ
อืมแปดหมื่นอันนี้ก็เกือบเก้าหมื่น
อ่า ใช่ครับแล้วมันเป็นสีพิเศษด้วยครับเป็นเป็นสี
นะณตอนนั้น ครับ
อ่าอะไรก็เรียกอะไร
อันนี้สีลอสซี่เลย
อ่าลายทีมแข่งอ่าง่ายๆลายทีมแข่ง
อ่าโมบิสตา
สมัยนู้นอ่า
อ่า ตัวนี้บอกเลยว่า สวย แต่ผมชอบ สปอร์ตทรงนั้นมากกว่านะครับมาดูมิติรถกัน ความยาวก็ ใกล้เคียงกันนะครับ ฐานล้อ เท่าๆกัน
ใช่ครับพอๆกัน
อ่า เท่าๆกัน แต่ว่า ดูตรงนี้รู้เลย ว่าอันนู้นมันรูปทรง ค่อนข้างเฉี่ยว แต่ว่าซื้อใช้งานนะครับ ผมมองถ้ายาวๆผมก็มอง มันก็เลือกยากครับ ถ้าเป็นผมผมก็มอง ซี บี อาร์ ด้วยแบบแบบอาศัยแบบ Honda อืมแบรนด์ Honda อะไรอารมณ์อะไร การดูแลรักษา สองตุ้นนี้ ตัวไหนประหยัดน้ำมันกว่ากันครับ ยอดครับ เท่าที่
เอาผมขับคนเดียวกันเลยเนาะ
เคย อ่า ใช่
พอๆกัน
พอๆกัน
อ่าพอๆกัน
ก็ ซีซีเท่ากัน แรงม้าเท่ากัน
พอๆกันครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่หัวฉีดของใครจะ ดีกว่ากันนะครับ
ใช่
แต่พูดถึงก็ไม่ไม่ค่อยเกินกันเนาะ
ครับ
ขนาดความแรงความประหยัดเนี่ย
แต่แต่แต่ความรู้สึกเนี่ย ผมบอกเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้อันนั้นบอกตรงว่ารถมันไม่มันน้อยกว่าครับ
ครับ
คือรถสามพันโลเนี่ยเอาจริงๆครับรถมันยังไม่ทันวิ่งไหลเท่าไหร่หรอก
อืม
ครับรถจะวิ่งไหลดีอ่ะต้องหมื่นโล up อ่าครับต้องหมื่นโล up ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมเคยมี
อ๋อเหมือนแบบ run-in run-in แล้ว ลื่น
ผมก็เอารถใหม่รุ่นนี้มาครับมันก็ใหม่ๆมันก็ไม่ค่อยวิ่งหรอกครับมันจะแน่น
อืม
มันจะยังแน่นๆอยู่อืดๆอยู่
หลักการเดียวกับลำโพงนะครับ อ่า เหมือนได้เปิดได้ burn ดอก ก็เหมือนกันนะครับวิ่ง
ใช่มันต้องนวดก่อนครับ
อ่า แล้วก็วิ่งไปก็มันจะ
อ่า
ค่อนข้างหล่อลื่นดี
ใช่ครับ
อ่า
เบรกอะไรเงี้ย
ครับทีนี้ก็เราจะมาเทียบสเปคกันนะครับ ระหว่างออปชันของสองรุ่นนี้ มาดูกันที่ไฟหน้าก็เป็นไฟ ฮาโลเจนเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็มาดู จานเบรก ดิสเบรกปั๊มเบรกก็ คล้ายๆกันนะครับเป็น อ่าตัวนี้เป็นของนิชินนะครับ จานก็ ตัวนี้จะใหญ่กว่านิดนึง
ใช่ครับ
โช้คหน้าก็เป็น telescopic เหมือนกันทั้งคู่นะครับ
แต่แกนตัวเนี้ย แต่แต่พูดถึงเบรกนะครับเบรก
ครับ
เบรกเบรกอยู่เนี่ยไอเนี้ยเบรกเบรกดีกว่าจิกดีกว่า
เบรก
ครับแต่ไอตัวเนี้ยจะเบรกจะเบรกไม่ไม่ไม่จิกไม่เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันไม่มันไม่จิกอ่ะอ่าพูดง่ายๆ
อ๋อ อืม อ๋อไม่จิกอ่าไม่ดูดอ่ามันอ่าอันนี้มันจะดูดกว่า
อ่าถ้าอ่านี่เราต่อปุ๊บมันจะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยใช่ครับ
ใช้ระยะที่สั้นกว่าด้วย
อ่า ใช่คืออันเนี้ยกล้าพูดเพราะว่าอะไรผมเคยใช้รถใหม่มันก็มันก็ไม่ไม่เกินกันเท่าไหร่อ่าตัวเดียวกันนะ
ครับ อ่าอ่าอ่าเพราะว่าพี่ออดเคยมีรถป้ายแดงนะครับ
ใช่ครับ
ส่วน เราขึ้นมาข้างบน
ครับ ออปชั่นไอ้นี้
เรือนไมล์ ตัวนี้ก็เป็นดิจิตอล
จะเป็น ครับกึ่งอนาล็อก
อ่า
อ่า
ก็เป็นทั่วไปนะครับที่ยังใช้ในรถบิ๊กไบค์อยู่ส่วนเป็นของ
อ่า อ่า
อาร์ สิบห้า นี่ก็เหมือนกันเนาะ
มันเหมือนกันครับกึ่งกึ่งเหมือนกันครับอ่าก็จะมี
อ่าอ่า อ่า มีบอกความเร็วที่เป็นดิจิตอลแล้วก็วัดรอบอ่า
อ่า แล้วก็จะเป็นเข็มอ่าครับจะเป็นเข็ม
ชุดแผงคอ ก็
กุญแจก็ให้เหมือนกันครับเป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นเหมือนกัน
อืม อ๋อ โอเคครับ
ครับแต่ อาร์ สิบห้า จะพิเศษกว่าหน่อยคือจะมี off run
มี off run
อ่าแต่อันนี้ไม่มี
อ๋อ
ซี บี อาร์ ไม่มีตัดไฟนะครับแล้วก็ไฟเขาเรียกไฟอะไรไฟพัสไฟขอทางประมาณนี้นะ
ซีบีอาร์ไม่มี อ๋อไฟอ่า ใช่ ไฟขอทาง
ซีบี อาร์ไม่มีครับ
ไฟพาหมากอืม
อ่าอ่าไฟพามา
ซี บี อาร์ ไม่มี
ใช่แต่อาร์
อันนี้นะครับออปชั่นที่ต่างกัน
สิบห้าให้มา ใช่
ความจุถังน้ำมัน
ไอเนี่ยจุได้เยอะกว่าครับไอนี่ประมาณ
ซีบีอาร์สังเกตว่า ซี บี อาร์ จะใหญ่
ใช่อันนี้ประมาณสิบเอ็ดถึงสิบสามลิตรนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะไอ้นี่แต่ไอ้นี่ก็มีมีประมาณสิบลิตร
ใหญ่กว่า อืม อันนั้นก็จะ แคบๆนิดนึงนะครับ ดูจากตรงนี้
อ่า ครับ
อ๋อ อันนี้จะอ้วนนิดนึง
ครับ
ส่วนฐานล้อก็พูดไปแล้วนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยนี้สูงกว่าแน่นอน ดูจากระดับเบาะนะครับ สูงกว่าแน่นอน
ผมว่า ผมว่า
ความนุ่มของเบาะเป็นไงครับ
ช่วงล่าง ซี บี อาร์ นุ่มกว่า
อืม
แต่อันเนี้ยให้ความหนึบสปอร์ตกว่า
อ๋อมันออกมาอ๋อเซ็ตโชควันนี้แบบจะนุ่ม
อ่าจะเซ็ตมันคนละอย่างกันครับอ่า ใช่ใช่อันนี้อันนี้เข้าโค้งยึดเกาะดีกว่า ซี บี อาร์ อันนี้ถ้าเข้าเร็วๆรถจะมีอาการเหลือ
แต่นั้นจะ
ครับ
แข็งแต่หนึบ
หนึบครับมันว่ารถจริงๆถ้าสำหรับคนที่ขับรถเป็นเอาไม่ได้ว่าเรา
ครับ
จะรู้ว่ารถช่วงล่างแบบเนี้ยคือช่วงล่าง หนึบ
สปอร์ตเลยอ่า
อ่าช่วงล่างสปอร์ตครับ
เข้าโค้งนี่
บางคน อ่า
ขา หู ถูดิน
ใช่แต่ถ้ามือใหม่คนส่วนใหญ่เขาขับเขาก็จะมองว่าแบบเนี้ยดีแต่ที่จริงแล้ว
ครับ
ถ้าเราบรรทุกหนักอะรถมันจะมีอาการเวลาเราตกหลุมตกอะไรเงี้ยล้อหลังมันจะประมาณเนี้ย
อืม ครับ ครับอ่า มันจะมันจะอ่า
มันเด้งอ่ะครับ แล้วก็ช่วงล่างโช้คเนี่ย
โชคครับ
ซี บี อาร์ จะวาง วางตรงกับ swing arm เลย
วางตรง วางข้างบนอ่า
อ่าอ่าไม่ก็คือวางข้างบนเลยแต่เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไร
อ่า วางข้างบนสวิงอาร์ม ส่วนตัวนั้นจะเป็นซับลงมาอีกทีนึง
อ่าเหมือนเหมือนพวกบิ๊กไบค์อ่าเหมือนพวกบิ๊กไบค์
อ่า ครับ มันจะอยู่
แล้วก็ swing arm เนี่ย
อืม
full อลูมิเนียมเลย
โอ้ อันนั้นเป็นอลูมิเนียมนะครับ
อ่า ใช่ครับ full อลูมิเนียม
อันนี้เหล็ก
จะเป็นเหล็กธรรมดาครับอ่า
กล่อง เหล็กกล่องธรรมดา
ครับเหมือนพวกโนวาเทน่าแต่ก่อน
เบรกหลังน่าจะใช้ตัวเดียวกันเลย
คล้ายๆกันแต่ดูดีไม่เหมือนกันเอาลองดู
นิสซิน นิสซินนะครับ
ครับคล้ายๆแต่ดูจริงๆไม่เหมือนกัน
อ่า แบรนด์ลูกสูบเดียว
อ่า
นี่นะครับ
อืม
อ่า แล้วก็ยาง
ยางหลังเท่ากันครับ
สองคันเนี้ย
เผื่อใครมองหารถใช้งานราคางบไม่แพงครับ
มัน อ่า มองหารถใช้งาน
รถสวยคุ้มๆ
ครับ
ครับ
เพราะว่ารถพวกนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมันไม่ได้มีน้ำหนักที่เยอะเหมือนรถบิ๊กไบค์เพราะว่า เวลาเราจะกลับลงกลับรถอะไรเงี้ยหรือว่าไปซื้อของจ่ายตลาดมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนิดนึงนะครับ ก็ตามซีซีแล้วก็ขนาดรถด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจ ถ้าณวันลงคลิปนี่ รถ ก็คอมเมนต์มาถามกันก่อนนะครับ ว่ารถยังอยู่ไหมนะเพราะบอกเลยว่าสองคันนี้ใหม่จริงนะครับ
หาใช้ไม่ผิดหวังครับ
อืม อ่าครับ
ผมบอกเลยครับแต่แต่แต่ผมไม่มีราคา
ประหยัดน้ำมัน โอเคนะครับ ผมกับพี่ออดก็ขอลาไปกับ R15 แล้วก็ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ